ค่ะให้เริ่มเลยไหมคะ
โอ้โห ปักไปละ
เดี๋ยวนะของคุณนิ
เชียงใหม่
ทดสอบ
พันธ์
ภาคเหนือ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวคุณครูช่วยเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ
ค่ะ
ผมหลุดใช่ไหมฮะ
ค่ะให้เริ่มเลยไหมคะ
เชียงใหม่
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวนะครับ คุณครูสุธิดา
เดี๋ยวคุณครูช่วยเปลี่ยนชื่อเป็นภาษา
เปลี่ยนชื่อเป็นภาษา
ไม่เหมือน rename
ตรงรีเนมครับครูสุธิดาครับ
ค่ะกำกำลังเปลี่ยนค่ะ
ครับ โอเคนะครับ พร้อมนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเข้ารายการนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับคุณครูนะครับที่เข้าร่วม โครงการหรือแคมเปญประกวด แผนพัฒนาเยาวชนด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีนะครับในหัวข้อปลุกพลังครูปั้นไอเดียสร้างสรรค์แผนพัฒนาเยาวชนด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีนะครับมาในรอบนี้ก็คือรอบนำเสนอนะครับขออนุญาตชี้แจงนะครับกับโรงเรียนวัด โรงเรียนบ้านไร่เชียงใหม่นะครับโดยคุณครูสุธิดานะครับฉัตรศิริ ยิ่งยงนะครับผม ครับผมเรามีเวลาให้คุณครูนะครับได้นำเสนอสิบนาทีนะครับผมถ้าเราจะมีการบอกเตือนคุณครูนะครับว่าอีกสองนาทีนะครับ แล้วก็หมดเวลานะครับผมแล้วก็คุณครูมีการตอบข้อซักถามของคณะกรรมการนะครับใช้เวลาสิบนาทีครับผมขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการนะครับที่ร่วมตัดสินในในครั้งนี้นะครับในระดับสาม สี่ ห้านะครับท่านแรกครับผมผอ.ดวงเดือนครับชัยจงมีครับข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน สตรีปากพนังครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีค่ะ
ผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งครับผม รองประธานชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่นแห่งประเทศไทยนะครับอีกท่านหนึ่งครับก็คือคุณครูอรนุชศรีสดครับข้าราชการบำนาญอดีตครูชำนาญการพิเศษนะครับโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองครับปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่นแห่งประเทศไทยครับ
ดีค่ะ ค่ะ
ครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ตัวผมเองนะครับก็เป็นนักวิชาการนะครับนิพันธาดีนะครับเป็นนักวิชาการชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่นแห่งประเทศไทยท่านครูสุนิตา พร้อมแล้วนะครับก็เรียนเชิญนำเสนอได้เลยครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านก่อนนะคะขอแนะนำตัวเองเป็นทางการค่ะก็ชื่อสุทธิดาชัยสิริยิ่งยงค่ะค่ะตอนนี้ก็บรรจุอยู่โรงเรียนบ้านไร่ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะขอแชร์ PowerPoint นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขอแนะนำทางโรงเรียนก่อนค่ะ ทางเรียนก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สังกัดพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ค่ะ ก็เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงปหกค่ะ มาถึงตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ห้าแล้วนะคะ ในระดับของการรักษาความเป็นต้นแบบต้นแบบค่ะ ค่ะ เราเข้าแผนกิจกรรมก่อนเลยนะคะ เราจะมีเป้าหมายค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยจะวางเป้าหมายไว้ด้วยกัน สาม อย่างหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งจะมีประกอบไปด้วย วัฒนธรรมพี่ดูแลน้องค่ะ ภาวะความเป็นผู้นำ แล้วก็การรักษาศีลห้านะคะ เดี๋ยวจะขอเกริ่นว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากวัฒนธรรมวัฒนธรรมพี่ดูแลน้องก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นการสร้างให้โรงเรียนนะคะเกิดความอบอุ่น ก็คือให้พี่เนี่ยมาช่วยดูแลน้อง ต้องเรียนก่อนว่าทางโรงเรียนบ้านไร่เนี่ยบุคลากรคือหกคนน้อยมากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือครูคนหนึ่งเนี่ยภาระงานมันเยอะ ภาระงานมันเยอะมากค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้รุ่นพี่เนี่ยค่ะมาเข้ามาดูแลน้องนะคะ มาถ่ายทอดองค์ความรู้เช่นว่า รุ่นพี่โตๆเนี่ยมานำเข้าแถว อย่างเงี้ยค่ะ มาเป็นตัวอย่างให้น้องดูว่าการนำเข้าแถวทำยังไง อันนี้คือการถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างเงี้ยค่ะ รุ่นพี่ไปศึกษา แหล่งเรียนรู้นอกสถานที่มาก็เอามาเผยแพร่ให้กับน้องๆที่ไม่ได้ไป อย่างเช่น บางโครงการที่เขาอนุญาตให้ไปแค่สี่ห้าหกอย่างเงี้ยค่ะ น้องปหนึ่งปสองปสามเขาก็จะไม่ได้เข้าร่วม พอมาปุ๊บเราก็จะมีการ ทำเป็นชาร์ตอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนการทำ mind map อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาเสนอหน้าเสาธงอย่างเงี้ยค่ะ เป็น วัฒนธรรมพี่ดูแลอย่างพี่ดูแลน้องอย่างหนึ่งที่เป็นการถ่ายทอดความรู้อย่างเงี้ยค่ะ มีรุ่นพี่อาจจะเหมือนสายลับของครูอย่างเงี้ยค่ะ คอยตรวจคอยสอดส่องว่าเออน้องทำอะไรยังไงผิดใครไปแอบหนีอยู่หลังห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคอยมา บอกคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงการสอนการสอนการทำงานต่างๆ แล้วก็ เมื่อเขาได้ใช้เวลาในโรงเรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเนี่ยค่ะ ตอนเที่ยงมีแปรงฟัน เราก็จะมีการแบ่งเป็นกลุ่มสีอะค่ะ โดยที่จะให้รุ่นพี่อะค่ะ เป็นคนคุมน้องอย่างเงี้ยค่ะ อ่ การดื่มนมค่ะ อันนี้จะเป็นหลังเลิกเรียนเงี้ยค่ะ ก็ให้น้องมานั่ง อันนี้ก็คือพี่จะมาจัดแถวให้อย่างเงี้ยค่ะ มาจัดแถวแล้วก็แจก พี่ก็เดินแจกนม หลังจากแจกนมปุ๊บ พี่ก็เป็น คนเก็บ เก็บถุงนมอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตัวเก็บถุงนมนี่นี่ไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะ แต่ว่าเอาไปล้างแล้วก็ จะเอาไปทำเป็นการประดิษฐ์ชุดรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่งานกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ย พอน้องมันเห็นน้องเขาเห็นพี่ทำ เงี้ยค่ะ บางวันถ้าหากว่าฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ ฝนตกอย่างเงี้ย เด็กกินนมในห้องเงี้ยค่ะ น้องเด็กๆก็จะมาถามครูแล้วว่าครูคะถุงนมนี่เอาไปทิ้งเลยไหม หรือว่าหนูจะต้องตัด เอาตัดแล้วเอาไปล้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกอ๋ออย่างงั้นแหละค่ะ ทำแบบพี่เขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนการที่ทำให้น้องได้เห็นแล้ว น้องเขาก็เรียนรู้ที่จะทำอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ต่อไปตรงนี้ค่ะ เป็น ระเบียบแถวค่ะ พอมาตรงนี้คือทางโรงเรียนเนี่ยมีการป้องกันตามมาตรการโควิดใช่ไหมคะ มันจะมีน้องบางส่วนที่ไม่ได้ไปยืนเข้าแถวตรงหน้าเสาธงเงี้ยค่ะ อ่า มันก็จะมีบางชั้นนะคะ เราก็จะส่งรุ่นพี่มาอาจจะ อ่า น้อยๆหน่อยไม่เห็นตัวเล็กๆยืนอยู่ข้างหลังเงี้ยค่ะ รุ่นพี่เขาจะเดินดูตามแถวจัดอย่างเงี้ยค่ะ ให้เว้นเนาะ เอาเว้นตามอิฐบล็อกสามช่องสี่ช่องอะไรไปก็ว่าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางส่วนก็จะไปคุมตรงหน้าเสาธงเงี้ยค่ะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่สอนน้องอย่างอย่างหนึ่ง ถ้า อ่า คณะกรรมการเห็นตรงหน้าเสาธงอะค่ะ เด็กที่ใส่ชุดลูกเสือเนี่ยจะเป็นน้องปสี่ ปสี่ที่เพิ่งขึ้นมาจากปสามเนี่ย แล้วข้างๆที่ขนามเนี่ยค่ะ เป็นพี่ปห้า อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีการจับน้องขึ้นมา แล้วก็มาฝึก มาฝึกพูดหน้าเสาธงอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็คือน้องเขาก็ยังใช้โพยอยู่นะคะ ยังมีคนยังใช้โพยอยู่ แต่ว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็คงจะไม่ให้เขาดูโพยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้ตรงนั้นมันก็เลยเป็นกิจกรรมที่มาของวัฒนธรรมพี่ดูแลน้องอะค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เป็นความเป็นผู้นำ ตรงนี้ อ่า จะมีการดำเนินการไปบางส่วน บางส่วนก็ยังไม่ได้ดำเนินการ อย่างเช่น อ่า ไอ้ที่ดำเนินการแล้วนะคะ ก็จะมีพวกแกนนำ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่นำเรียนว่าเอาเด็กขึ้นมาพัฒนาภาวะผู้นำการพูดไปทีละคนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เรื่องของการลงกับชุมชนตรงนี้ก็คือ ทางโรงเรียน ยังไม่ได้เอาเข้าไปหลายๆกิจกรรม แต่จะมีบางกิจกรรม ซึ่งจะนำเรียนในเรื่องต่อไปจะเป็นการพาไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การนำเสนอผลงาน ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะให้ดูก็คือนักเรียนแต่ละห้องเขาจะได้ออกมาพรีเซนต์นะคะ อันนี้อันสุดท้ายก็คือ อาปฏิบัติตนก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนพี่สอนน้องอะค่ะที่ได้ไปก็คือพี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องมากแค่ไหน น้องก็จะทำตามรุ่นพี่ได้ดีเท่านั้นนะคะ อันต่อมานี้คือ อ่าเหมือน ใจใจหัวใจสำคัญของโครงการด้วยนะคะเนาะก็คือเรื่องของการรักษาศีลห้า นะคะ ตัวนี้ก็คือ เออ เอาตรงๆก็คือถ้าหมดทุกคนไหมที่รักษาศีลห้าได้ถึงมาระดับห้านี่แล้วก็ยังไม่หมดทุกคนนะคะ มันแต่มันก็จะมีดีขึ้นในบางส่วนแต่เราก็ยังจะพยายามผลักดันต่อไปเนาะ มันสอนเราสอนในโรงเรียนพอเด็กกลับบ้านไปเนี่ยเด็กไปเจออา ที่บ้านบางคนอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ดีเด็กก็กลับมาโรงเรียนแล้วก็อย่างเช่นการพูดคำหยาบเออบางครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะ พ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยมากแล้วเด็กก็ชอบมา ขึ้นเสียงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะมาทางโรงเรียนเนี่ยก็ต้องมาปรามมาปรามครูหลายคนก็มีการประชุมการเรื่องการแก้ปัญหาพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่องซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยเราก็จะพยายามให้เด็กรักษาศีลห้า ต่อไปเท่าที่ ตามศักยภาพที่ครูเนี่ยจะทำได้อะค่ะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นสรุปมาให้นะคะว่ามันจะมีอยู่สามเป้าหมายหลักๆซึ่งตัวเป้าหมายอย่างเงี้ยเราพัฒนาด้วยอะไรก็คือพัฒนาด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีค่ะ อันแรกเลยนะคะก็เป็นเรื่องของการรักษาศีลห้าจะเห็นจะมีสองช่องนะคะช่องที่ใส่ตัวหนังสือสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเป้าหมายในเทอมนี้ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นของเทอมหน้า ก็ จะขอ present ในเรื่องของเป้าหมายในเทอมนี้นะคะแล้วก็ จะขอ กล่าวกับคณะกรรมการว่ารูปทุกรูปที่เอามาเนี่ยนะคะมันเกิดในเทอมนี้ทั้งหมดนะคะไม่ได้เอาจากเทอมที่แล้วอะไรมาเลยนะคะซึ่งบางอันเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีรูปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นการรักษาศีลห้าเราก็ คิด อ่ะคิดค่ะคิดคิดขึ้นมาเลยในเรื่องของการอาราธนาศีลสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวนี้คือ
เหลือเวลาเหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับ
ค่ะซึ่งตัวนี้ค่ะก็คืออ่าเราให้พระอาจารย์นะคะมานำสวดมนต์หลังจากนั้นสวดมนต์เสร็จปุ๊บพระอาจารย์ก็ จะอบรมคุณธรรมให้ค่ะเรื่องของการรักษาศีลห้าเรื่องของอะไรก็ว่าไปว่าอาแกจะพูดอะไร อันนี้เป็นนั่งสมาธิค่ะ แล้วหลังจากที่พระอาจารย์อบรมเสร็จนะคะ ก็ยังแบ่งเวลามาให้ครูอบรมต่ออีกค่ะ เรื่องของคุณธรรมเนี่ยนะคะ อ่าค่ะ ต่อไปเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิ สวดมนต์นี่ทุกเช้าทุกเย็นค่ะ นักเรียนสวดมนต์หน้าเสาธง นั่งสมาธิก่อนหน้าห้องหน้าห้องเรียนเนี่ยค่ะ ก็จะมีพี่ๆด้วยนะคะ ที่ไปดูแลน้องเนี้ยก่อนเข้าเรียนค่ะ ต่อไปสะอาดระเบียบตรงนี้อ่าจะพูดเรื่องของการทำเวรแบ่งเวรกลุ่มสีพี่ไปจับน้องเอาไม่แบ่งกลุ่มค่ะ แล้วก็ฝึกน้องทำเวรไม่ใช่ไปจับไปคอยดูแลคอยคอยฝึกน้องอย่างนี้ดีกว่าค่ะเนาะ อ่ะอันนี้จะเป็นก่อนที่เด็กเขาเลิกแถวอะค่ะ เขาจะ มีการเหมือนเปิดเพลงให้เราเดินช้าๆเปิดเพลงเหมือนนั่งสมาธิอย่างเงี้ยก็ให้เด็กค่อยๆค่อยๆย่องขึ้นไป บนอาคารนะคะ อันนี้หลังเลิกแถวนะคะ อ่าค่ะ อันนี้จับดีคนรอบข้าง เราจะ present เรื่องของการนำเสนอเรื่องราวในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ พูดตรงนี้ เป็นพุทธสวัสดีค่ะ พุทธขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยค่ะ โรงเรียนชาวพุทธเราก็เลยว่าเอาคำว่าพุทธมาใส่ละกัน เพื่อให้เด็กบอกว่าเออเราเป็นชาวพุทธนะคะ ชาวพุทธทำอะไรก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับบ้านอ่ะมาไหว้ครูพุทธสวัสดีค่ะ พุทธขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยค่ะบำเพ็ญประโยชน์อันนี้ค่ะเป็น สิ่งที่โครงการอาโรงเรียนเราเพิ่งคิดขึ้นมาใหม่ก็คือในทุกวันพระอย่างเงี้ยค่ะ จะเอาเด็กไปวัด เอาเด็กไปวัดไปเลยตุเจ้าอ่ะพระค่ะพระไม่ใช่ตุเจ้าอ่ะเออคือกิจกรรมทางเหนือเขาทำยังไงเขามีการใส่ขันดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เด็กไปเรียนรู้หลังจากนั้นพระเขาก็จะเทศทำอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เด็กเขาฟังเทศฟังธรรมนะคะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเห็นตารางอะค่ะ เราจะจับให้พี่กับน้อง
ครบ ครบสิบนาทีแล้วนะครับคุณครูครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ขอขอดูรูปแป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นชั่วโมงสุขจริงหนอค่ะ เนี่ยค่ะ ดูดูแบบ อันนี้ใช้เทคโนโลยีอันนี้ อันนี้จะเป็นคลิปที่เด็กออกมาพูดแต่เปิดไม่ทันแล้วนะคะเนาะเป็นคลิปที่เด็กออกมาพูดนะคะ อันนี้คือเด็กไปแข่งแล้วครูก็เลยเอามาพูดว่าก่อนแข่งเขานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจำบทได้ค่ะ ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
<chuckles> ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ พุทธขอบคุณด้วย โอเค <laughs> เดี๋ยวคุณครู
ค่ะ
เอ่อ คุณครูกุล เอ่อ คุณครูกุล stop share ด้วยครับ โอเคครับ
ค่ะค่ะ
ก็ต่อไปเป็นการตอบคำถามนะครับ ของคณะกรรมการนะครับผม เรียนเชิญท่านผอ.ดวงเดือนคนแรกกันเลยครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
การดำเนินกิจกรรมของครูประจำชั้นนะคะ เมื่อกี้คุณครูเล่าไม่ถึงนะคะ คิดว่าจะ <laughs> อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเยอะ
<chuckles> ค่ะ
ครูประจำชั้นจัดกิจกรรมบูรณาการใช่ไหมคะ ตามวิชาเรียน โดยกำหนดตารางเวลาและก็สื่อ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากทราบนะคะว่าที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมกับสิงหาเนี่ยมีรายงานสรุปของแต่ละสัปดาห์ไหม แล้วก็เจอปัญหาการใช้อุปกรณ์สื่อกิจกรรมในห้องเรียนหรืออื่นๆบ้างไหมนะคะ
อ่าอ่าตัวรายงานสรุปนะคะมันจะมีในรูปแบบของ พี แอล ซี อะค่ะ เพราะว่าทุกอาทิตย์ มันจะไม่ได้เอาออกมาเป็นแยกอะค่ะ แต่จะอยู่ในบันทึก พี แอล ซี ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าคุณครูเขาจะมาประชุมกันทุกวัน แล้วก็จะบอกว่าจัดเป็นยังไง เราเจอพฤติกรรมอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่มีที่แยกออกมาเป็นเดี่ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้จัดทำอะค่ะ ปัญหาที่เอ่อได้คุยกับครูประจำชั้นเขาก็คือหนึ่งเลยนักเรียนเนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีโทรศัพท์ทุกคนค่ะ ค่ะ การแก้ปัญหาของคุณครูก็คือจะเห็นในรูปว่าครูเขาก็อ่าเปิดเปิดให้ดูพร้อมกันเลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่มี ก็ให้ไปดูนอกเวลานั้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไปดู เวลาว่างๆดูที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามา ทำร่วมกันดูด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาที่เจอนะคะ อันที่สองเลย ก็คือ นักเรียนหลายคน เขาจะบ่นขี้เกียจค่ะ ปัญหาก็คือด้วยที่ว่าตอนนี้โรงเรียนมาระดับห้าแล้วนะคะ แล้วคือมันจะมีพวกอาเด็กปหกเด็กปหกอะค่ะ ที่ เขาก็จะทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ มาประมาณสี่ สี่ครั้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูเขาก็ได้คุยแล้วก็หาแนวทางเสริมนั่นก็คืออ่าเราลองเสริมแรงนักเรียนเป็นคะแนนจิตพิสัยคะแนนความประพฤติหรือว่าอ่าเป็น เอาไปใส่ในวิชาของแต่ละอันเป็นคะแนนเสริมตัวนี้ค่ะ แล้วก็ คอย เออภาษาเหนือเขาเรียกเป้าเดี๋ยวก่อนนะคะ
ส่งเสริมสนับสนุนครับ
ไป อ่าค่ะ
ให้กำลังใจครับ
ส่งเสริมสนับสนุนก็คือคอยบอกนักนักเรียนนะคะไปทีละน้อยว่าเนี่ยเราทำอย่างเงี้ย มันดีเราทำซ้ำๆมันก็เหมือนกับ การที่เราได้เรียนรู้อะไรเดิมๆเดิมๆไปแล้วสุดท้ายเนี่ยผลปลายทางมันจะเป็นนิสัยที่ติดตัวเราไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะนี่คือปัญหาที่พบค่ะ
อืมค่ะ เชิญคุณหน่อยต่อเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเวลาไม่พอ
ค่ะ
ครับผม
อ่า ในแต่เมื่อกี้เอ่อคุณครูไม่ได้พูดถึงเรื่องโครงงานนะครูก็ถามเรื่องโครงงานก็แล้วกันเอ่อ
ค่ะ
บทบาทนักเรียนแกนนำเขาทำอะไรบ้างคะในโครงงาน
อ่าค่ะโครงงาน ใช่ไหมคะก็คือหนึ่งนักเรียนแกนนำอะค่ะเขาจะคอย
ค่ะ
เอาน้องอะค่ะเหมือนวัฒนธรรมที่ดูแลเอาน้องไปทำกิจกรรมถ้ามีบำเพ็ญประโยชน์ปุ๊บก็คือครูก็คงพาไปหมดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะครูก็ต้องอยู่โรงเรียนเงี้ยพอไปชุมชนปุ๊บก็ต้องให้พี่แกนนำเนี่ยแหละค่ะ พา น้องออกไปเงี้ยค่ะส่วนไอโครงการที่ขอเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเรื่องที่ไปวัดนะคะก็คือเราต้องแบ่งให้แกนนำไปช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอาถ้าเมื่อกี้ที่เปิดปุ๊บมันจับคู่กันเงี้ยค่ะรุ่นอาปห้ากับป
อือฮึ
สองเงี้ยค่ะซึ่งนักเรียนแกนนำตรงเนี้ย จะมีทุกระดับชั้นค่ะตั้งแต่สี่ห้าหก
อือฮึ
พอเราไปจับกับน้องเล็กคนไหนอ่ะพี่แกนนำก็ดูก็พาไปบางคนอย่างเช่นป ห้า บางคนที่เป็นแกนนำเขาสามารถทำกิจกรรมในวัดได้แต่บางคนเขา เขาเรียกเขายังไม่รู้พิธีอะค่ะคนที่เป็นแกนนำเนี่ยเขาจะถูกฝึกมาแล้วเขาก็รู้พิธีว่าตอนนี้เราต้องหยาดน้ำตอนนี้เราต้องใส่ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นแกนนำในส่วนนั้นค่ะ
อืมหมายถึงว่าทำพิธีกรรมทางศาสนานี่ แกนนำหลักจะเป็นคนทำเองใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะคือแกนนำจะเป็นคนดูค่ะดูว่าน้องทำได้ถูกต้องไหมเพราะว่า
สวดมนต์
ตรงการที่เราไปทำพิธีทางวัดเนี่ยมันเหมือนกับว่าน้องเนี่ย สามารถที่จะใส่ดอกไม้กับข้าวตอกใส่อะไรก่อนกันพี่เขาจะคอยแนะนำตรงตรงนั้นนะคะว่าน้องมันต้องใส่อันนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยใส่อันนี้นะเสร็จแล้ว
อืม
เราไปนั่งที่เดิมแล้วก็จัด เพราะว่าพอเด็กไปวัดมันจะวุ่นวายมากเลยค่ะ ก็มีแกนนำค่ะจับอ่ะน้องนั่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 งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยบอกที่ว่าอ่าต่อไปนะเดี๋ยวพระเขาจะ
อืม
มาเทศนะขอให้เราแบบอะไรเงี้ยเบาๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า
เอ๊ะชื่อโครงงานของโรงเรียนชื่ออะไรนะคะ
อ่า จะมีสองตัวค่ะก็คือจิตอาสาพัฒนาบ้านไร่ค่ะตัวนี้ก็คือพี่พาน้องไปทำกิจกรรมในชุมชนเช่นการเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะการรณรงค์ยาเสพติดอย่างเงี้ยค่ะกับอันที่สองเลยที่เพิ่งคิดขึ้นมาคืออ่า
อืม
เมื่อกี้นะคะที่บอกว่าอะไรนะ
พาน้องไปวัดเหรอ
หนูไปวัดนะคะพาน้องไปวัดนะคะ
อืม ค่ะค่ะ อ่ะเชิญคุณนิพันธ์ต่อค่ะ
ครับผมก็สองท่านนะครับเห็นตรงกันคือตอนนี้ครับเอ่อ ของของทางโรงเรียน บ้านไร่นะครับโรงเรียนบ้านไร่ที่คุณครูนำเสนอมานะครับ จะมีตัวกิจกรรมในตัวของกิจวัตรความดีทั้งทั้งเจ็ดข้อนะครับแต่อยากให้คุณครูได้ส่งเสริมสนับสนุนหรือเป็นหัวข้อที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านไร่จริงๆเลยนะครับเพราะอันเนี้ยมันยังมองไม่เห็นว่าอันไหนที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านไร่หรือว่ากิจกรรมที่มีความโดดเด่นอันนี้มันจะเสริมที่คุณครูแนะนำเสนอว่าเกี่ยวกับเรื่องการทำการมีหัวข้อกิจกรรมให้กระตุ้นนะครับให้เด็กนักเรียนได้กระตุ้นว่าอ่าเรามีกิจกรรมตรงนี้มานะขอให้หัวข้อเลยครับให้มีความน่าสนใจเพื่อให้เด็กนะครับกระตุ้นในการอยากทำในแต่ละตัวกิจกรรมเพราะที่ส่งมาที่ที่ คุณครูได้ส่งมานะครับมันเป็นกิจกรรมที่พื้นๆมันมันเป็นเป็นตีเขาเรียกครับมันไม่ได้ไม่ได้เหมาะ มันไม่ไม่ไม่ได้เจาะจงหรือสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านไร่ ฉะนั้นอยากให้คุณครูนะครับนำไปปรับปรุงแก้ไขในเรื่องตัวกิจกรรมในการออกแบบกิจกรรมในข้อสามนะครับให้มีหัวข้อนะครับที่ส่งผลถึงเอกลักษณ์ของทาง สถานศึกษาคือโรงเรียนบ้านไร่ด้วยนะครับ นะครับเช่น
ค่ะได้ค่ะ
อ่าเช่นศีลห้านะครับศีลห้า น้องน้องน้องพี่ๆเราทำได้คือคือขอให้มีวลีเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มันเป็นตัวกิจกรรมที่เวลาคุณครูไปสื่อสารต่างๆนะครับเด็กก็จะเออเออน่าทำน่าทำให้เด็กช่วยคิดก็ได้ครับในแต่ละกิจกรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ
นะครับ โอเคครับผม
ได้ค่ะได้
ส่วนเรื่องโครงงานนะครับเรื่องเรื่องตัวข้อข้อมูลที่สี่นะครับเกี่ยวกับเตรียมเตรียมความพร้อมของคณะทำงานนะครับอ่ะตรงนี้เมื่อกี้ครู เอ่อครูได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง พี แอล ซี นะครับตรงนี้มันยังไม่ได้กล่าวถึงอยากให้คุณครูเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะคุณครูเชื่อว่าบูรณาการตามวิชาเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
บูรณาการตามวิชาเรียนแต่ถ้าจะเพิ่มเกี่ยวกับว่าการประชุมในเตรียมความพร้อมในในการทำงานของโครงการให้มีความยั่งยืนความยั่งยืนก็คือใช้ระบบตัว
ค่ะ
พี แอล ซี ในการประชุมทุกประชุมทุกสัปดาห์นะครับคุณครูหญิงเอ้ยคุณครูใช้คำว่าตัวนี้เลยครับใช้ตัว พี แอล ซี ในการประชุมสรุปงานในทุกสัปดาห์ ครับผม เพราะว่าตรงนี้มันจะสอดคล้องกับตัวสมุดบันทึกความดีสิบสองสัปดาห์ด้วยนะครับอยากให้เอาไทม์ไลน์ตรงนี้ให้ไปอยู่ในตัวข้อสี่นะครับ
ได้ค่ะ
ส่วนตัวโครงงานนะครับก็อย่างที่คุณคุณหน่อยนะครับแล้วก็ผอ.บอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องความพร้อมหรือว่าบทบาทหน้าที่ของนักเรียนนะครับอันนี้โอเคแล้วครับมีการประชุมอะไรต่างๆประมาณนี้แต่ขอให้บทบาทหน้าที่ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับส่วนโครงงานที่อ่าครับครับผมพี่หน่อยเชิญเลยครับ
ค่ะ
เครือข่ายไม่ทราบว่ามีเครือข่ายผู้ปกครองมาร่วมงานด้วยไหมคะ ร่วมมือกับโรงเรียนเห็น
เครือข่ายผู้ปกครองยังค่ะยังไม่ได้เข้ามาค่ะ
เห็นคุณครูบอกว่าเอ่อทำที่โรงเรียนดีเห็นเห็นจากภาพถ่ายและคุณครูอธิบายอะชอบมากเลยอะ
ค่ะ
ชัดเจนมากเลยอือฮะแต่ว่าพอกลับบ้านแล้วอะไปเจอสภาพแวดล้อมที่นั่นแล้วกลับมาโรงเรียนเราต้องมารับศึกหนักใหม่อย่างเงี้ยก็เลยจะถามว่าเครือข่ายผู้ปกครองเข้ามามีบทบาทกับตรงนี้ไหมกับสมุดบันทึกความดี
อืม
อันเนี้ย ก็คือช่วยดูให้เราด้วยที่บ้านเนี่ยด้วยความร่วมมือกันก็จะผ่อน
อืม
หนัก
ค่ะ
คุณครูได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า อันนี้สรุปให้เลยนะครับว่าโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบมาห้าในในรอบนำเสนอนะครับเราเน้นกระบวนการการสร้างให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการระดับสาม สี่ ห้าไปด้วยนะครับเพราะเป็นแบบอย่างอยากให้คุณครูนำไปปรับปรุงและแก้ไขไปแก้ไข wording นะครับแล้วก็ส่งไฟล์เข้าไปในตัวเมนูที่หนึ่งเหมือนเดิมครับผม ให้เป็นเอกลักษณ์ที่ผมบอกนะครับในแต่ละแต่ละอย่างนะครับผมโอเคครับ
อืม ได้ค่ะ
คราวนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูสุธิตามากเลยนะครับขอตัวแทนโรงเรียนบ้านไร่และก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พุทธสวัสดีค่ะ
ค่ะ
<chuckles>